สวัสดีครับ Merry Christmas นะ วันนี้วันคริสต์มาส มีซานตาคลอสนี่ ส่งของมาให้นะนะครับ เดี๋ยวจะ unbox กันว่าซานตาคลอสส่งอะไรมา แมวแปะแม่โอ้ยซานตาคลอสน่ารักจริงๆเลย รู้ใจนะ มันคืออะไรเนี่ย เครื่องปั๊มลมนะ แบบเราสามารถย้ายไปนู่นไปนี่ได้นะครับ อันเนี้ยเขาบอกว่ามันเงียบแล้วก็ไม่ต้องใช้ บางทีปั๊มลมบางอันเนี่ยมันต้องใช้น้ำมัน พอเอียงพออะไรเนี่ยมันจะแบบน้ำมันมันจะหกเลอะเทอะออกมานะ ตัวเนี้ยบางทีนะต้องไปทำงานข้างนอกนะนะเสียบ อ้าวทำไมไม่ติดล่ะ อ๋อ นี่ ติดแล้วมีปุ่มตรงนี้ เอากล้องมาดูนี่ มีปุ่มนี้ on off นะครับ จริงตรงนี้นะว่ามันสามารถตั้งตั้งให้มันตัดที่ pressure เท่าไหร่ได้แต่นะยังไม่ได้เล่นนะ ก็ตัวเนี้ยมาเขามีอันนี้ อันนี้เป็นกรองอากาศ เราต้องมาหมุนหมุนใส่ทีหลังนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันดูดมันหมุนไหม เนี่ยโอเค นะ pressure ก็ขึ้นเนี่ยนะเขาให้สายหมดเลยนะ อันนี้สายนี้ก็ให้มา ไอตัวปืนลมนี่ก็ให้มาเนี่ยนะครับ อีกอย่างที่ให้มาก็เป็นหัว เปลี่ยนเวลาเราไปสูบลม นี่หัวเปลี่ยนนี่ก็ราคาสามพันอ่าสามร้อยเก้าสิบแม่สามพันเก้าสิบก็เกินไปนะ สรุปเนี่ย ไม่ใช่หรอกสั่งอินเทอร์เน็ตมาสามพันกว่าบาทสามพันเท่าไหร่นะ
สามพันสี่ร้อยห้าสิบ
สามพันสี่ร้อยห้าสิบเพิ่งสั่งไปเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย มาถึงแล้วมาทันคริสต์มาสเลยนะครับ Merry Christmas โอ้โห